สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNGamer Studio นะครับผมและวันนี้อยู่ผมกับนายเนม GNgamer กับผองเพื่อนกับโปรเจกต์ GNgamer SkyBlock ใน อี พี ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับโอเคหลังจากเขาเดินตอนที่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้เฮียอะไรหรอกครับ <laughs> เราก็ยังมาต่อกันก่อนเลยเราก็ยังมาต่อใน อี พี นี้ครับผม หลังจากที่ยิมไปแก้ไข
โอ้ยใครตี
โอ้
ระบบเซิร์ฟมานะ
ใครตี
เราจะมาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือไม่
โอ้ยมอยโก
นะครับ
เอ๊ะมันทำไงน่ะ
แหมนี่แน่ตอแหลเหรือสัตว์
เอ้ยจริงเหรอ จริงเหรอพ่อมึงเหรอ
อ้ายกูอีกแล้ว
Nice combo
ไอ้ เหี้ยนี่
กูไม่เคยทำอะไรให้มึง
Nice combo
ไอ้ไอ้ เอ้ยสัตว์เอ้ย
กูดูอย่างห่างๆก็ได้วะกูดูจากที่เกิดเลยเนี่ย
รอมาก
Nice combo Perfect combo
ได้ยังเออ
แย่แมน
ไอ้คนถ่ายดูเดี๋ยวถ่ายดูเนี่ยโอ้โหมันติดไม่
เนี่ย
เป็นแผนรับประกัน
เด็กคอมเมนต์ด่าแม่งเยอะครับไอ้เหี้ยโก้ทำอะไรอ่ะโว้แล้วไปตีแต่พี่เขาโอ้นิสัยไม่ดีเลยใช่ไหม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 
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม กูรู้กูรู้เลงกูนี่ยืนไงเบียวแรงเลยสัตว์
เฮ้ยพอแล้วโอ้ยสัส
ดีล่อแม่เลยดิมินิพี
ดูดีเหมือนกัน
วี พีเว้ยสัตว์ เอาดิเซฟเข้ามาแล้วคุยคุยเน็ตคุยเน็ต อ่ะ เอาดูว่าเน็ตหลุด
เฮ้ย ทำไมไม่ติดอ่ะ
ไม่เห็นติดเลย
เอ๊ะ
ไหนมึงวางไงของมึงเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
มันจะติดเหรอ เฮ
โอ้ย
เฮ้ย้เฮ้ย
ย
ติดติดติด
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย กูฆ่าเพื่อนตาย
เฮ้ย มึงก็วางบล็อกไว้ข้างตรงในข้างในดิใช่ป่ะ
เออตรงกลางอ่ะแนบตรงกลางไว้อ่ะเออ
เออแล้วมึงก็ปล่อย
โอ้ยโอ้ยเอาพี่ผมส่งเคาะ
เฮ้ยมันลามอ่ะมันลามอ่ะเฮ้ยมันลามอ่ะ
ผม
แล้วมึงตีกูทำเหี้ยอะไร อ๋อไม่อยากเห็นพี่ทรมานใช่ไหมโอ้โหพี่เข้าใจน้องด้วยความหวังดีของน้องเนี่ย
ผมส่งเคาะให้พี่
เอาเอาไปเลยสิบตีน มามามาไปดูอ่ะ
อืม
โอเค ไหนติดยังเนี่ย ทำไมมันหลุดออกมาข้างนอกอ่ะ งั้นแสดงว่ามึงต้องเอาบล็อกวางข้างในดิเบล
ไม่รู้สิ
เฮ้ยแต่วางข้างในก็ไม่ได้ใช่ปะเพราะว่าบล็อกไม้มันจะขวางอยู่มันก็ไม่ติด
เมื่อกี้มันยังติดอยู่เลย
เนาะมันต้องมีที่คนยืนหมวะ อ่ะไหนอ่ะ
ทำไงนะ
เมื่อกี้มันก็ติดอยู่นะ
อืม
ทดลองให้ก็ได้
อืม
กูไปเอามอนของ monster รอ โอ้โหเฮียเสกแม่งยืนปั๊มให้อยู่นี่แม่งโคตรใจดี
ลองหน่อยนะ ลองไม้สดหน่อยนะเว้ยเบล
เอาเฮ้ย แกงเด็ก
มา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 ได้เพราะงั้นติดติดเจอกัน
โอ้ยโทษไม้สดไม่ได้ใช่ปะ
ตีแล้ว ไม้มันมันมันได้เหมือนกันแหละแต่ก็ไม้ไม้นี้ติด
แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยมึงเอาไม้สดมาจุดได้นี่ก็สุดยอดเลยครับ
รอ
รอให้มันอีกทีนี้พี่ต้อง fast forward นะ
เอ้ยพี่ผมว่าเราไปทำอื่นกันดีกว่าไปแล้วก็ แล้ว <laughs> ทำอื่นกันดีกว่าไป
ถ้าเกิดมึงรอไปเรื่อยเนี่ยแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ทำอย่างไง
เอ้ยแต่เมื่อกี้มันก็ติดใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ
เออก็ปล่อยมันติดไปปะ
แล้วก็แล้วก็วางไม้ก่อนพิมพ์ลงไหนพิมพ์มันจะ
ไป
เราก็ไปตกแต่งหมู่บ้านรอเนี่ยว่ะ
วาง โอเค <laughs> เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นโอเคไป
ว่าเยอะไป
ไปครับไปทำอื่นรอได้ไป
หาอย่างอื่นทำรอ
มัน
ใช่
มันควาง
เรายังไม่มีไอ้นั่นเลยนี่แม่น้ำอ่ะเราทำแม่น้ำตรงไหนดีวะที่เอาไว้ตกปลา
ไม่รู้สิ
ในหมู่บ้านไม่เอาเดี๋ยวไว้ที่อื่นที่อื่นก็ได้
ข้าง ข้างหมู่บ้านบ๊อบเลยไหม หรือว่าข้างข้างฟาร์มต้นไม้ดีวะ มันแปลว่าอะไรวะ
<laughs>
มันเป็นภาษาโปเกมอน
แม่โทรศัพท์
ครับผมเดี๋ยวไปรับเลยเนี่ย
แม่
ได้เลยลูกเดี๋ยวไปรับเลยเนี่ย
แม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดแล้วติดแล้วพี่ติดแล้ว
แม่รู้ครับผมคืออะไร แม่ครับผม
ฮะ
ติดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาติดแล้วเหรอ
อืม
โอ้ easy ป่ะ
อ่ะติดแล้วเหรอ
เอ้า พอกูจ้องไม่ติด
มันเป็นไฟเป็นสิ่งที่ขี้อายไอ้เหี้ย
ลุงมันกะ
อืม
แบ็คพอร์ตคิวแบ็คพอร์ต
เฮ้ยอย่าลืมเอานั้นออกด้วยเอาลาวาไปด้วย
เอาลาวาเก็บไว้ที่เดิมเลย
เอ้าเฮ้ย
เดี๋ยวแม่งไม่มีไม่มีอะไรแดกอะครับไอ้เหี้ย
ติดจริงว่ะ
ฮะ อุ๊ย
ไป
อ่าว่าแล้วก็ไปกันเลย
ข้าวสามคนด้วยกัน
เดี๋ยว
เฮ้ยแต่บล็อกมาเล็กนะพี่ไปไอ้ห้าคนเลยเหรอบล็อกมาเล็กนะบล็อกมาเล็กนะบล็อกมาเล็กนะ
โอ้โห แล้วทำไมประตูพังอย่างงี้วะเนี่ย
โอ้โห
เอ้า
เฮ้ย
มีไผ่กับต้นไม้ต้นไม้ขาว
ในนี้มีไผ่กับต้นไม้
เฮ้ย กลับไปไม่ได้
อ้าว
อ้าว
ในนี้มีไผ่กับต้นไม้
อ้าว
เดี๋ยวกูต้องมาจุดใหม่ในนี้นะ
อ้าวมึงทำอะไรอ่ะ What
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงทำอะไร
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาเห็ดไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเหี้ยตก
เฮ้ยติดใหม่นี่เหรอเฮ้ย
ตัวโตด้วยตัวโต
มึงทำอะไรเยมมึงทำอะไร
เยี่ยม
อ่าไม่ได้ทำอะไร
แล้วมันทำได้
พันเดอ
เออ spawn
ไง
ฟาก
ถ้าตายแล้ว spawn กลับบ้าน
แล้วกลับมาไงสัตว์
ถ้าตาย spawn กลับบ้าน
น้ำวางไม่ได้ในนรกอ่ะ
อ้าว
แล้วแต่เมื่อกี้เก็บล้ามาไง
อ้าว
พี่เย่ทำอะไร
อ้าวแล้วเมื่อกี้แล้วมันดับได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแล้วของหาย ยิ้มของตกอ่ะ
อ้าว พูดของหายปุ๊บกูไม่ไปเลยเฮีย
ให้ทำอะไรอ่ะ
ของตกอ่ะ
อืม
ไม่ตก
ของกูหายหมดเลยเนี่ย
ก็ไม่หาย
เอ้ยของกูหายหมดอ่ะ
เออช่วยดี
โอ้มามาเกตนี้แทนอยู่ข้างบนพี่
อ้าวมันมีบล็อกน้ำแข็งอ๋อ
อ้าวอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
<laughs> กูก็โดดดี
อ้าว
ว้าวไอ้ สัส
What the fuck
<laughs> ไอ้เหี้ย
อะไร
What the fuck ประตู
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไม่เป็นไรกูมีบล็อกต่อมาต่อมาต่อไปต่อ
นรกอยู่ข้างบน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไปต่อไป
ต่อไปต่อ
ฆ่าตัวตายเลย
อ้าวเกิดบ้านนี่หว่า
ของตกแน่นอน
เกิดบ้านอะไม่ตก
ของกูตกอ่ะหายหมดเลยเนี่ย
เอา
เนี่ยกูเกิดบ้านไว้ของไม่ตกเลย
อ้าวเหี้ยโอ้ยกล่องตกไปแล้วอันนึง
เฮ้ยแย่ว่ะ
เสียดายกล่องอ้า
<laughs> เฮ้ยของผมหายหมดเลยพี่ยิม
เกิดบ้านเนี่ย
ไอ้เบล
เกิดบ้านเนี่ยของไม่ตกด้วย
เฮ้ยขุด glowstone มาด้วย
เออเอาเลย
เฮ้ยได้บล็อกน้ำแข็งมาอีกบล็อกหนึ่งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขุดเดี๋ยวมึงขุดเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขุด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 ใจเย็น
บล็อกน้ำแข็งมันเอามาสมทบกับน้ำมันแรกเปล่าวะที่กูถามว่าทำไมเปิดเซิร์ฟมาแล้วมันมันไม่มีบล็อกน้ำแข็งอะ
<laughs>
แล้วแล้วเราก็เสกมาใส่ <laughs> แล้วกูก็เจอบล็อกน้ำแข็งอีกอันแล้วยิ้ม
มาของตกปะ
มันก็โยนทิ้งดิ
โยนทิ้งเลยเหรอ
เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
สวัสดี
เครื่องมือหาย
อ๋อถือว่าเราใช้
จอยยูชแนล
หมดเลยเว้ย
แล้วใช่ไหมอ๋อก็ทิ้งไปทิ้งไป โอเค แล้วฟาร์มนั่นน่ะ เออมึงต้องทำฟาร์มไอ้นี่เว้ยไอ อะไรนะฟาร์มไผ่อะในภารกิจมีให้ทำ
ไปฮอร์โมนนะนะ
เออเออนั่นแหละไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
ไอ้พี่นิกมาว่ะพี่นิกจะเล่น Minecraft ว่ะ
เย้
เหี้ย
<laughs> พี่ที่นี่เด็กอวยไปครับเยอะเลยพี่
ก็มีโกคนหนึ่งแหละไม่อวย
ที่จะก่อสงครามกับคนเด็กทั่วโลกเลย
พี่จะก่อสงครามกับเด็กใน
เอาป่ะ
channel
ใครสอนปูเป้ใช้อะไรเนี่ย Adobe อะไรเนี่ย
อะ
พี พี
พี่เซ
พี่เมีย
เฮีย
มพี่เซมพี่เซม
โป
ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่พี่
ฮะ
<laughs> โผล่มาสอนดูบี้เลยเนี่ย กูจะทำแล้วลืมเลย
อันนี้อัดคลิปเหรอ
เย็นๆนะ
ครับ
คลิปพี่ห้องอัด
ดาว
โทษครับโทษครับ
คลิปอ่ะ
มาครับเกมหัวควย
<laughs>
<laughs>
ระวังพี่ระวังดูล้อรถให้ดีนะระวังหน้าประตูบ้านอาจจะมีคนมา
เฮ้ย พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ระวังพี่แน็กนะติดไปแล้วนะเดี๋ยว
<laughs> ดักซ้อมดักซ้อม
โดดมาเจาะไข่ พี่แน็กไม่จริงจังเกมมิ่งไปแล้วนะบอกให้โอ้ยไข่ดีดกู
แต่กูเสียสละชีวิตต่อบล็อกลงไปเบล
เออเบล
วะ ไอ้
เนี่ยพี่
เบล
เหี้ย
เอ้ยพี่อ่าเนี่ยผมด้วยพี่เดียมมาพี่เดียมไปหนึ่ง
อ่ะต่อให้แล้วต่อบล็อกให้แล้วต่อบล็อกให้แล้ว
อะไรวะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
หนึ่งสอง <laughs> เหมือนเพิ่งตายเลยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นของตกเลยนะ
เกอบักคนเดียวแย่ว่ะ
อืมเนาะ
อ๋อมันเป็นการ first blood เขาบอก
อ้าวแล้วไหนลาวาไม่เอามาคืนอ่ะ
อยู่
ลาวา
อยู่
ที่
มาคืน
ตรงประตูนรกอะลาวา
อืม
พอแล้วโค้ดกูไม่มีของแล้ว
อ๋อ มึงก็ตักขึ้นมาเลยครับพี่
ไม่มีเหี้ยอะไรเหลือ
ไม่ได้อยู่กับ
ถังถัง
แล้ว
ผมอะไอ้ถังอะ
ที่ผมอ่ะ
เอ้ยไอเห็ด
ไอ้เหี้ยโดนด้วย
มันให้ทำเห็ดใหญ่กี่อันนะ
ยิงหาพอมึง
<laughs>
ยิงหาพอมึง
อันเดียวมั้ง
ไป
มันมันมันได้บอกมันได้บอกกี่อันมา
ยิงหาพอมึง
เฮ้ยแต่เราได้เมล็ดไอ้ไอ้นี่มาแล้วเนี่ยอะไรว่าต้นไม้ขาวอ่ะ
เหี้ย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 โอ้ โอ้ โอ
เอ้ย
้
หลบไม่พ้น
เดี๋ยวปลูกเลยแล้วกัน
อ้าว
ไอพี่มันมีมันมีมันมี quest ขึ้นว่าฟาร์มทองมะมีปะ quest ฟาร์มทองอะมีปะ
อือ
แย่แม่
ตาย
มีปะ quest อะฟาร์มทองอะมีปะ
พอ
ฟาร์มทองคืออะไรวะ
อุ้ย ก็แบบ
พอ
แย
ว่าไปไปทำ craft ทองมาเนี่ยมีมีปะมี
่
quest เดปะ
ไม่รู้ดิไม่น่ามีมั้ง
มันจะค้าเป็นไงครับทอง
เออมันจะค้ามไง
ก็ก็ต้องก็ต้องฆ่าพี่ซอมบี้ไง
แล้วมันมีกี่ตัวมันพี่ชอบ
เอ้ยพี่กด เกือบแล้วมึงเอ้ยดิฟดิฟกูดิฟกูดิฟกูดิฟได้เว้ย
กูจะยิงไอ้เทน
โอเคเราไปหาที่ทำไอ้
glowstone ตรงนี้นะพี่
แม่น้ำหมู่บ้านดีวะ
ไอ้โกดเล็งไอ้โกดเล็งลบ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 
ทำไงดีวะ ไปหลบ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 สัตว์สัตว์
เหล็กไอ้เทนอยู่โอ้ย
คนหรือป้อมปืนเนี่ยเฮีย
บ๊อบสอง
เป็นหาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาไปสร้างนี่นะสร้างนี่เพิ่มนะ golem เพิ่มนะ
คมอน
สร้างอะไร
มีบล็อก pumpkin มาสามบล็อกละ
โอ้ยโดนเลยเซม
ไอ้เหี้ยเลย
เออมึงไปทำบ๊อบดิเฮ้ยกูขออันหนึ่งดิกูอยากไอ้นี่บ้าง
ไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจเซฟ
เฮ้ยเอามา
ไม่ได้คุยกัน
เออ
กูจะยิงไอ้เทน
อย่า
อ้าวพี่ก็มีพัมกินในนี้ตั้งสามอันนะวะไปเราไปวาง
อือ
ทำไม
บ๊อบดีกว่า
หือ
ของกูตกคนเดียววะเนี่ย
ไป
กากไง
อัญเชิญบ๊อบพระเพีย
เดี๋ยวพี่เตนพี่ผมผมกำลังนี่อยู่ ขุดบล็อกหิมะอยู่
กูอัญเชิญบ๊อบนะไม่ในนี้มันวางให้อยู่แล้วเราแค่เอาฟักทองมาแปะ
เอาเหรอ
เออไอ้สัตว์
<laughs>
แปะไปเลย
one two
หวานเดือนปีเอาเออเออ
แม่งโดนกูดิเนี่ยมึงทำเงี้ย
โอเค เรียบร้อยหมู่บ้านเราก็จะมี
แต่ความสนุกสนาน
น้องบ๊อบกูแล้วนะฮะ
Infinity เหรอวะไอสัตว์เยอะเหลือเกิน
ที่ฆ่าโดยเบลนะครับ
สรุปกเนต
จะหมดแล้วเนี่ยเหี้ยห้าลูก
เฮ้ย มึงโดนบ๊อบกัดเลยไอ้สัตว์
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนบล็อกหิมะใส่
อยู่ดีแม่งกระเด็นตกลงไปตายเฉยเลยไอ้ยิม
เจนร้อยบล็อกใส่อะพี่อิมตกตาย
อุ้ยโดน
<laughs> โคตรซ่าอะ
โอ้ยพอแล้วโกด
เฮ้ยไอ้บ๊อบมันกระโดดได้ป่าวะ เฮ้ยกระโดดได้นั่นไงเฮียกูว่าแล้ว
โดดได้พี่ไม่ชิบหาย
ว้ายไปแล้ว ไอ้กูมาดูกระแพงมึงเนี่ย อ้าวไอ้ยิมมึงฆ่าบ๊อบเหรอ ไอ้ฆาตกร
ป๊อปเยอะแยะไปหมดเบย
เนี่ยทำสูงขึ้นมาเป็นสามบล็อก
อืม นั่นแหละ
หรือว่าจะให้ง่ายกว่านี้ก็ทุบไปที่นี่ออก
ใคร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 วะใครวะ
บีบีกันบีบีกัน
อืม
ไอ้เหี้ยมึงเล่นดาบอ่ะไอ้สัตว์กูเล่น
อ
เปล่า
บีบีกัน
ืม
ของกูใช้ดิตะกัวตะกัวกูตะกัวกูตะกัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เจอตะกัวตะ
ไปแล้ว
มึงเอาเวลาเนี่ยมาทำแม่น้ำหมู่บ้านดีกว่าครับไอ้สัตว์
ตะกัว เจอตะกัว
ทำตรงไหน ทำตรงไหนวะช่วยพี่คิดหน่อยเดี๋ยว ตรงนี้ไหม
แล้วแต่
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยข้างไอ้บ้านบ๊อบเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยโล่งๆเนี่ย
แม่น้ำมันนะ
อืมใช่ไหม มันก็แบบมันจะได้แบบตรงข้ามกับฟาร์มต้นไม้พอดีไง ทำตรงนี้
ขอที่พรวนดินหน่อย
ฮะ ฮะ
เออ
<laughs>
โอ้ยสองอันเลย
<laughs>
Two Tango please
เอาสองมือสองมือ
โหแม่งไม่โตเลยไงเนี่ย
ถังน้ำไหนอ่ะ
ไอ้กล่องไง <laughs>
อ้าวแล้วทำไมบ๊อบมันออกมาเดินเพ่นพ่านงั้นวะน่ะ
มันก็เหมือนหมาแหละ
จริงเหรอวะ แล้วมึงจะจูงมันกลับเข้าไปไง
ถาม
บ๊อบ
ถามมึง
เอ้า
พี่เราแครอทมาล่างพี่
เอ้ามันเอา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 ได้ไงอ่ะ
ฮะ
มันปีปีนออกมา
มันโดดได้สองจุดห้า
ใครเปิดประตูค้างไว้
ทำปิดรั้วแม่งทำกำแพงกั้นมากนะ
ทำกำแพงข้างบนอีกทีเดี๋ยว
อีฮี
ทำสิ
อีกทีอีกที
เอาละ
โอเคป่ะเบลช่วยกูทำแม่น้ำด้วยยังไปตักน้ำตรง
<coughs> ต้องมีหินก่อนเว้ย
ใช่ในกล่องมีเยอะแยะเฮียใครว่างก็
เจ้าหินหรืออะไร
หินดีกว่า ใครว่างก็นะครับ มึงทำตัวให้เป็นประโยชน์นะครับใช่ครับเซมใช่เรารู้นายว่างนายขุดหินเลย
ฮะ อะไรพี่ผมทำฟาร์มก่อน
ขุดหินขุดหินขุดหิน อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าไอ้ต้นขาวเนี่ย ก็มันไม่น่าโตนะ
ทำไมอ่ะ
กูยัดปุ๋ยไปสิบกว่าเม็ดยังไม่โตเลย
ต้นขาวตัวยากพี่ต้นขาวตัวยาก
ปุ๋ยมึงกากไงยิ้ม
ต้องเรียกต้องเรียกต้องเรียกพี่เมยมา
ปุ๋ยนะปุ๋ย
ปุ๋ยมึงอะ
<laughs>
ปูดไข่จุย
เฮ้ยเหี้ยแม่งบล็อกตกไอ้สัส
อ้าว ทำไมต้นนี้แม่งอันเดียวแม่งโตเลย
อ๋ออยู่มันอยู่ที่บนคนวางเปล่า
จะทำทำลึกลงไปไหมเบล
ลึกลงเท่าไรอะไรนะ <laughs> อะไรเฮ้ยอะไร
โอ๊ย
No back wing no
เนี่ย
อ่าลองมา
ไม่มึงจะ เบลเราจะวางไอ้นี่เลยเหรอ
จะมา
เราจะวางอีกชั้นใช่ไหม ไม่แม่น้ำก็ลึกลงไปสักสามสี่บล็อกสิวะ
เฮ้ยแอปเปิลตกนั่นแหละ
ใช่ไหม
ลึกลงไปคือจะเอาเป็นทะเลสาบเลยล่ะ เขาเขาบอกเขาไม่เขาบอกแค่แม่น้ำไม่ใช่เหรอ
อุ้ย ไอ้สัส เออ
อืม
ไม่ตาย
สูงแค่บล็อกเดียวก็ได้มั้งเนาะ
เป็นแม่น้ำลำธารเล็กๆอ่ะ อืม
แล้วปั๊บอ่ะไอ้เหี้ย กูเห็นคนโดดว่าวไอ้สัส ไอ้เหี้ย เหมือนจะเซียนนะ
โอ้โห
ยิงครับ
Try
มือ
ยาวไงเบล งั้นกูวางต่อไปนะ
เอาแค่บล็อกเดียวก็ได้แค่บล็อกเดียวก็ได้ไม่ต้อง
วางพื้นต่อนะ
เฮ้ยเฮ้ยธโนหลุดบ๊อบหลุดพี่
อ่าพี่มาทำเป็นว่างไว้ใส่น้ำ
ไม่มันหลุดมันหลุด
พี่บ๊อบหลุด
ไอตัวนั้นหลุดตั้งนานแล้วมึงเห็นนะ
พี่ไปทำบล็อกไว้ใส่น้ำเมื่อกี้
อ้าวเหรอ กูจะรู้ไหมอ่ะ
<laughs>
ไหนมึงทำไปดิ
อะไรอะไรเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเลย
กูจะรู้ไหมอ่ะ ก็กูถามว่าจะทำลึกลงไปไหม
ไม่ลึกไม่ลึกดิเราก็ทำเป็นตรงๆไปเลย
อ๋อแล้วเราก็วางแบบวางอย่างนี้เอาใช่ไหม
ไม่ต้องลึกก็ได้ ทำแบบโค้งๆเฉียงอะไรโค้งๆหน่อยอะไรเงี้ย
เหี้ยไม่เคยโลกคนแก่เลย
วางแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบ เออ
ทำแบบเป็นข้ามบันไดก็ได้
เออช่างพร้อมเลยครับ <laughs> วางเมื่อกี้
เย้ เอาอีกแล้วมันวางบล็อกนี้ไม่ได้อีกแล้ว
อ่ะมันเข้าไปได้แล้วพี่
อีบล็อกเส้นตีนนี่
กูว่ามึงต้องยืนอย่างงี้เว้ยมึงต้องยืนแบบแฉบๆข้างๆอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะตกลงมาข้างล่าง
ได้ละ ปรากฏย้ำๆมาพี่ผมเคยลองแล้ว ติดเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งมาข้างหลังกูวะเฮ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย <laughs> อย่า
เอ้าปิดทำไมอะ
มึงทำให้กูเป็นโรคขี้ระแวง
ปิดทำไม
เอามึงจะทำอะไรล่ะมึงไม่บอกกูล่ะ
คือ แม่น้ำไง
ฮะ
ก็แม่น้ำไงก็เป็นบล็อกไว้ตรงกลางอะไว้วางน้ำ
ไม่น้ำเฮียอะไรมีบล็อกตรงกลางไว้น้ำวางน้ำแค่บล็อกเดียวเนี่ยนะ
อ่ะก็แม่น้ำไงไม่เคยเห็นนะ
ไม่น้ำบล็อกเดียวเนี่ยนะ
แม่น้ำ
เลี้ยงปลาบูทองยังไม่ได้เลยเฮีย
ไม่ ไอ้ใช่ คือทำไมคือทำเป็นเป็นอ่างลึกลงไปอ่ะหรือว่าไง อ่ะคุยกันดีกว่าทำเป็นอ่างลึกลงไปหรือว่าไง
เออ ช่างแม่งไปเลยครับวาง
อ้าว
โอ้ตก
ทำเป็นเหมือนสระสระน้ำก็ได้เฮียอะทำเป็นแบบเหมือนบันไดเดินขึ้นไปอะเออแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในก็พอแล้วเออ
สระ
เนาะ
เคยเคยเล่นโมบ้าปะบ่อน้ำมาบ่อน้
เออเออบอก
เออบอบอ
เลเจนก็จะได้อะ
<laughs> บอเป็นหยังดอกไอ้สัตว์
ำเฮ้ยคนละบ่อ
สัตว์ นี่ นี่
อะไรอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
อะไรอะไร คุณคุณก็ขุดหินไปดิไอ้สัตว์ขุดหินไปดิ
ไอ้สัตว์ กูทำงาน
ไม่ใช่กูนะ ไม่ใช่กูนะ
กูทำงาน
พี่โกตีผมหน่อยพี่
อะไรทำอะไรกันแกล้งน้องเหรอ
เออด่าดิพี่จัดการหน่อย
เออไอ้เบลไอ้เหี้ย
<laughs> มึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้ยกูโยกกูโยกเออ
<laughs> มึงตีพี่กูเหรอ
หนึ่งสองสามคนมึงอะ ไอสัตว์มึงก็ทำกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อะไร
ไปปิดคลิปไอ้เหี้ย
ดู
ยัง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 ไม่เสร็จเลย
อ้าวพี่ปิดทำไมข้ามบันไดไม่เหรอ
เอาแล้ว ฮะ
ไม่ข้ามทำไมข้ามบันไดไม่เหรอ
โอ้ ย
อะไร
มึงดู มึงดู
ทำไม
ดีหนีไปกูจะจำลองให้ดูเราวางอย่างนี้แล้วเราก็วางอย่างนี้เป็นบันไดขึ้นไปมึงเข้าใจไหม เนี่ย ไอ้เหี้ย
อย่าร้อนอย่าร้อน
แล้วก็น้ำวางไว้ตรงกลาง
ร้อนเหรอ
เนี่ยไอ้ใบ
ร้อนเหรอ
เนี่ยไอ้ใบเนี่ยเออ
พอแล้ว
หรือว่ามึงจะทำลึกลงไปอ่ะ
โอเคโอเคยอมแพ้แล้ว แหม
แม่ ดีเหมือนกันเว้ย
เอาเฮียเงียบหมด
เอ้า
กูเหนื่อยกูเหนื่อยไอ้สัตว์กูเหนื่อย
แล้วมึงไม่ขุดให้หมดเหรอโค้ด
<laughs>
คือกดฟัง
อืม โฮ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโคตรจอมยุทธ
กูชอบเกียร์ผิดคน
โห
ไม่ไปแล้วไม่ไป
เอากว้างขนาดไหนอะเบล
ในทางขึ้นเลยละทางขึ้นในทางขึ้น
อ๋อ
กูตกมาแปดสิบรอบแล้วไอ้สัส
มึงทำอะไรเนี่ย
ทางขึ้นไง
ฮะมึงทำบ่อน้ำไปทางนู้นเหรอ
เออ
ฮะ แล้วที่ที่โล่งดูเนี่ยมึงโล่งไปทำเพี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> อ่ะทำ <laughs> เอาเหรอ
อ้าวแล้วจะทำบ่อน้ำตรงไหนอะสรุปเลยกูงงกันเนี่ย
โอเคให้ พี่วางดิวาง
ทำตรงไหนวะทำตรงไหนดีวะ
เนี่ยก็ได้ ตรงนั้นแหละที่พี่ยืนอยู่
ตรงนี้เลยนะ
โอ้ยพอแล้วโค้ด
จัด จะขึ้นทางไหนอะขึ้นทางไหน
เฮ้ยแต่มันจะขวางหมู่บ้านบ๊อบไปดิใช่ปะ
ก็ไม่ติดกันนะพี่
ไม่เอ้ยทำข้างๆก็ได้ทำข้างๆก็ได้ทำข้างๆเหมือนเราก็ได้เนี่ย เนี่ยทำข้างๆเนี่ย
เออเนาะเราก็ทำทางเดินไปแล้วก็ทำ อ่าอ่าอย่างเงี้ยทีโล่งแล้วทีโล่งแล้วเบลมึงจะทำยังไง
ฮะอะไร
<laughs> อ่าที่โล่งแล้วเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ
ก็ว่าบันไดขึ้นไป
เยอรไหนก็
อ๋อขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค
โอ้ easy easy
มันสูงขนาดนี้เลยเลยอ๋อเออเผื่อสักสองบล็อกเนาะ
ไปเนี่ยพอละเอาน้ำมาสิ
ฮะ
ต้องมีคน
มึง
อ๋อเราทำข้างๆได้นี่หว่า
เออทำข้างๆเอา
อยู่มาแล้วฟัง
เฮ้ยถ้าเกิดเป็นบล็อกครึ่งอย่างเงี้ยไอปลาหมึกมันจะเกิดปะ
เฮ้ยพี่ทำ
ฮัลโหลฟ้า
ไม่รู้อ่ะ แต่บล็อกเต็มดีกว่าผมว่า
เกิดไหม ไม่ไม่เกี่ยวมั้งเนาะ
ไม่รู้
ไม่น่าเกี่ยว หนึ่งสองอันนี้สองบล็อกอันนี้
ก็เดี๋ยวเราดูก่อนได้ถ้าเกิดไม่เกิดค่อยเปลี่ยนบล็อกเต็มก็ได้
เออ
ลองลองกัน
แล้วใครจะเปลี่ยนอ่ะ
ก็พี่ไง
กูอะ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย
<laughs> อ่าเพราะ <laughs> ต้องเอาไม้ต้องเอาน้ำ
วางไปเลยวางไปเลย อ่า
แล้วถังอยู่ไหนอ่ะ
ถังอยู่กับพี่บอกว่าเอออยู่กับพี่
โอเค เอาอะไรแค่นี้อ่ะ
ไม่วางไว้ก่อนไง
อ๋อแพลตฟอร์ม
โอ้โหเล็กแค่นี้เฮีย
เฮ้ยพี่ทีมวางน้ำหน่อยดิพี่
ฮะ
อ๋ออ๋อเออตอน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 
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเราทำกำแพงล้อมหมดเลย เราค่อยวางน้ำ
ไม่เสียไม่เสีย
แล้วตกลงทำบ่อยังไงอ่ะบ่อเหมือนน้ำพุนั่นนะ
บ่อธรรมดาเนี่ยมันต้องมีภารกิจตกปลาด้วยไง เราก็ทำที่ให้แบบ มีที่ตกปลาอะไรอย่างงี้ กว้างไปสุดสุดหลังไอ้หลังไอ้บ๊อบเลยก็ได้
อ๋อเอานั้นแหละ โอเค
อืมใหญ่เท่ากันไปเลย อ้าวเฮีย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 บล็อกต่างระดับไอสัตว์เกือบละ
<laughs>
วางไงให้มันไม่เป็นต่างระดับวะ ค่อยๆวางใช่ไหม
อืม
วางไวเกินไม่ได้ เท่าอย่างวะ อีกบล็อกหนึ่ง
อืมเหมือนบ่อเหมือนในนั้นน่ะ สระว่ายน้ำอ่ะ
เออทำอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่
เอ้วไอ้สัตว์เอ้ยวางปิดหาพ่อมึงเฮ้ย
<laughs>
อยากตายอยากตาย โอเค
มึงว่างเหรอ
ช่วยหน่อยอยากช่วย
<laughs> ก็เอาหินมาสิ
ขอ
ตรงนี้ก็เป็น
เดี๋ยว โอ้แล้วกูต่อยังไง
เอา
เออ
ตรงนี้ก็ปิดกำแพงเลยใช่ไหม
ใครตี
เออช่วย
จะเอาบล็อกเอาบล็อกครึ่งปิดปะล่ะเนี่ยเป็นอย่างนี้ได้เป็นสวยๆดีเนี่ยบล็อกครึ่งปิดเป็นอย่างเงี้ย
เหรอเออเอา
เฮ้ยเทนมาช่วยขุดกันดีกว่า
มันทำอะไรก่อน
เอางั้นก็ได้
เทนมาขุดกันดีกว่าเทนเทนขุดดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเขา
เทนมาขุดกันดีกว่า
ได้ละ
เย็ดเคมีทางขึ้นด้วย
ก็ทำนี้กับพี่เนี่ย พี่ก๊อตพี่ก๊อต
ฮะ
เทนมาขุดกันฮะ
เอาหินไว้ข้างๆอย่างงี้แล้วก็ดินตรงกลางดีกว่า
ไอสัตว์มึงไม่เรียกกู
โอ้ โอ้บักเลยจัดตัวกูบักเลย
เช
ปักลาย
ตัวกูบักมันติด
วางไม่เงียบเบล
อืมก็ได้นะ
แล้วมึงจะไปทำเหมือนกันทำไมไอ้เหี้ยยืนอยู่อย่างงี้ง่ายกว่า
ก็สวยดี
วางไปเรื่อยๆอ้าวเชี่ย
พี่พี่พี่ตอนนี้พอพี่ตอนนี้พอตอนนี้ต้องเอาวางออกมานี่ข้างหลังพี่พอแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
อ่าใช่
อ่า
อ่า
ขุดลาวาอย่างเดียว
อ่
ได้วางน้ำเลย
เลย
าไหนทางขึ้นวะไอสัตว์
พี่ อ่ะเชิญ พอพอมีน้ำไม่ต้องนี่ยังไง
อ๋อมันก็ไต่น้ำขึ้นมาเอาใช่ไหม
ใช่
อ่า
easy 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 easy
โอเค
เราต้องมีท็อตก่อนด้วยพี่เดี๋ยว monster จะเกิด กลายเป็นแหล่งปั๊ม monster
ไอ้ก็เรามี glowstone ไม่ใช่เหรอก็แปะไว้สักสองลูกดิ แปะไว้สักสองลูกก็เอาละ
ใช้โกโตเลยเหรอ โกโตเป็นนี่ป่ะเนี่ย item นี่ป่ะ
ฮะ
ไม่ได้เราจะอีกท็อตได้แหละ
เปลืองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันละลายพี่ มันแก จะ โกโตเผื่อก่อนเผื่อมันใช้ทำอะไร
นี่เราก็มีที่ตกปลาแล้วนะ
ไอ้สัส
ง่ายๆง่ายๆ เฮ้ยทำน้ำ
กว่าจะวางเต็ม
เออนั่นดิ
แม่งขี้เกียจ
นานกว่าจะวางเต็ม
อ๋อพี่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 เดี๋ยวนึง นึงเดี๋ยวผมต้องขุดบล็อกขุดบล็อกมาก่อนนึงวางวางวาง
ก็จะมี รู้มัน
อย่าละ
ฐานให้ก่อน
เป็นยังไง
ในกา
ได้วางได้วางน้ำง่ายๆหน่อยไม่ต้องวางน้ำแบบลำบาก อันหนึ่งทำให้
อ่า เนี่ยมึงจะทำอะไรอ่ะ
ก็ขุดบล็อกแล้วก็ได้วางน้ำแบบวางน้ำได้เต็มพื้นที่ไงไม่ได้เหลือ
วะ
อืม
บล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่งอะไรเงี้ย เอาเอาให้ได้แล้วกัน
เอ้ยตก
ไหนว่างไง
ก็วางวางบนวางบนหิมะเลย
มองบนหิมะ
อ๋อ
อ้าวหมดแล้ว
มีกูมี
เฮ้ยเพื่อน
จิมรกัตนาไม่ได้เยตัน
แล้วเดี๋ยวก็ขุดออกแล้ว
ต่อให้
ตุบะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะวันนี้วันนี้วันนี้มันขุดมันขุดง่ายกว่าไง โอ้ engineering
นูจิก
สุดยอดสุดยอด
มาเดี๋ยว
โอเคเราก็วางน้ำไปเรื่อย
ดูเฟซแบบ
โอเค จบ อี พี แล้วนะ ก็
อ่ะ
นะ ก็ตามนั้นแหละนะ
อืม อ่า
นั่นแหละ โอเคเจอกันเราเล่นเราเล่น
อ่า
<laughs> ก็ชอบกดไลค์นะครับ ชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์ได้ตามกด subscribe นะครับผมสำหรับผมเนนเจมเมอร์และผมเพื่อนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตรงกลางพี่ตรงกลาง
ไว้เจอในคลิปหน้าครับผม
City shining bright.